บทที่ 92 ดวงจิตที่ถูกย้าย พื้นที่หมายถึงโลกของเธอที่เปรียบเสมือนเป็นจุดศูนย์กลางของมหาจักรวาลหรือเอกภพ หรืออีกนัยหนึ่งคือเป็นจุดกำเนิดทางพลังงาน ในการขับเคลื่อนเอกภพให้หมุนรอบตัวเอง และสามารถดำรงอยู่ได้ ซึ่งขณะนี้มันได้เข้าสู่ความเสื่อมสูงสุด ที่ไม่สามารถเสื่อมมากไปกว่านี้อีกแล้ว ประจวบเหมาะกับเวลาที่หมายถึงมหาจักรวาลหรือเอกภพนี้ มันได้เคลื่อนมาถึงจุดจุดหนึ่ง ที่จะต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ มันคือจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญ ที่จำเป็นจะต้องเปลี่ยนทั้งระบบ หากไม่เปลี่ยนทั้งระบบหรือเปลี่ยนเฉพาะแค่บางส่วน พลังงานอาจจะไม่เพียงพอต่อระดับพลังงานใหม่ โลก